มาเบิ่งแม่น้ำทะเลสาบสวยงามค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้พามาเก็บเห็ดดอกค่ะ สิพามาชมแม่น้ำ แต่ก็เห็นเห็ดว่า ไอ้จ่งไว้มื้อนั้นอยู่ค่ะ เห็นบ่ มาดูด้วยกันเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ย มีดอกหนึ่งนี่นะ อันที่เบิ่งมื้อนั้นนะ งามงามเห็นบ่ เห็ดผึ้งขาลายหัวส้ม อันนี้ก็กำลังออกนี่ เอาไว้นี่เราบ่เก็บดอกค่ะ มีดอกเดียว สวยบ่คะ แม่น้ำทะเลสาบ น้ำยุบลงไปคักเลยค่ะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ นี่ก็หม่องนั่งค่ะทุกคน นั่งสบาย ชมวิวยามมื้อแลงค่ะ ตะวันตกดิน ยายเจิ้มก็ชอบมานั่ง แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู เดี๋ยวถ้าไม่ลมเดี๋ยวจะมานั่งถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ไปย่างแบบจักหน่อยก่อนค่ะ แม่น้ำสวยงามค่ะทุกคน นี่เนาะ สวยจริงๆ ค่ะ คุณเห็นหมากแดงๆ บ่ มันก็อยู่สูงเนาะ แดงเต็มต้นเลย หมากแดงๆ มันมีสองแบบเด้อค่ะ อันหนึ่งมันอยู่ต่ำๆ อันนี้มันเป็นต้นสูงๆ แบบนี้ค่ะ เอฟซีเพิ่นว่า ไอ้อันแดงๆ อัน มันคืออันของอัน บ้านมาดามบ้านนอกนานาบ่ ต้นนี้คือไอ้ของมาดามบ้านนอกนานาค่ะ แต่ต้นเตี้ยๆ บ่แม่นเด้อค่ะ เดี๋ยวยายเจิมสิไปถ่ายเบิ่งอันต้นเตี้ยๆ อันนี้เดี๋ยวไอ้ มันสูงโพดจับบ่เห็นเลย ไปเบิ่งอันอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นต้นแบบเนี่ย นี่ค่ะ ต้นมันจะเป็นอย่างซี้ นี่ยายเจิ้มจะเอาให้เบิ่ง คนละแบบนะคะ อันนี้มันจะเป็นต้นเตี้ย อันนี้กินไม่ได้ค่ะ สวยซื่อๆ แต่อันสูงๆน่ะกินได้ เห็นบ่ค่ะ เต็มเลยพุ้นน่ะ ทางนู้นก็มีค่ะ แต่มันป่ารก ยายเจิ้มใส่กระโปรงก็เดินเข้าไปไม่ได้ แต่วันหลังไม่ใส่กระโปรงจะเดินไปจับให้ดูนะคะ อันนี้ก็หน่วยอหย่าง อันนี้ก็หน่วยไอ้กินได้ค่ะ มันจะเป็นไอ้คือกับดอกกุหลาบ ตอนนี้มันก็เป็นลูก เพิ่นก็จะเอาไปต้มกินนั่นล่ะ เขาก็ไปทำน้ำดื่มอะไรกินได้ ไปเบิ่งแม่น้ำแล้วก็มาเบิ่งดอกไม้นำค่ะ ดอกดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรืองเพิ่นสิอยู่ไอ้ได้นานน่ะ จุยายเจิมมักปลูกค่ะ มันจะอยู่ไป 5 เดือนได้เลยดอกดาวเรืองน่ะ จนว่าไปฮอดพุ้นน่ะ หิมะตกพุ้นน่ะค่ะ มันค่อยเบิด ถ้าหิมะบ่ตกก็สิมีเบิดปีจั่งซี้ดอกดาวเรืองนี่เนาะ มีดอกตลอดเลยค่ะ สวย มีผึ้งมาตอมด้วยพุ้นน่ะ ธรรมชาติสวยงามนี่แหละค่ะ ยายเจิมอยู่ เขียวไปหมดนั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นใดทุกคนสบายดีบ่ ยายเจิมก็สบายดี พาทุกคนเบิ่งวิวธรรมชาติอยู่นี้แหละค่ะ บ้านป่าชนบทสวีเดน ไอ้เมื่อวานนี้ก็ทำซุปถั่วพุ่มค่ะ ซุปถั่วพุ่มใส่เห็ดมันปู แล้วก็น้ำพริกหมู กินแซ่บแซ่บ ตัดคลิปแล้วเอาลงบ่ได้ แต่ก็ว่ามีคลิปสั้นๆอยู่ จักสิเอาลงได้บ่บุค่ะ ถ้าเอาลงได้ก็จะเอาลงให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ไอ้อันพาทุกคนได้หาเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ คลิปยายเจิม อันเบิ่งธรรมชาติพุ้น ดอกไม้ก็สวยงามเนาะค่ะ ไอ้เพิ่นสงสัยว่าบ้านหลังน้อยเป็นหยังค่อยพระเอกค่อยสิไปนอน ก็พาทุกคนไปถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ แล้วก็ไอ้ ยอพิมพ์มา ไอ้พระเอกจักเว้าหยังบุค่ะทุกคน ไอ้อันพระเอกมาขั้นตอนอีกแล้ว คลิปแฮ่งถ่ายยากอยู่พระเอกเอ้ย เจ้าจักสิมาเว้าหยัง มาเว้าเจ้าก็มาออกคลิปโลด จ่มให้พระเอกเด้ค่ะทุกคน โทรศัพท์ยายเจิมมันมีปัญหาหยังก็บ่รู้ค่ะทุกคน โหลดคลิปก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ก็ไปลบรูปลบวิดีโอตั้งข้อมูลอิหยังแล้วก็ยังช้าอยู่ โค้งไปหาจ่มให้พระเอก โค้งมาโทรศัพท์บ่ได้ค่ะ บัดนี้ เอาก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวยายเจิมก็จะเอาคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจยายเจิมด้วยค่ะยายเจิมก็เป็นคนบ้านๆจั่งซี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะ ลงมือเลยค่ะ ลงมือกินนำยายเจิมเลย กล่องมันเอียงบ่ อยากมาจังหน่อยบ่ นี่เนาะ มาค่ะ เอาลงมือเลย ซุป ถั่วพุ่มใส่เห็ดมันปู แซ่บ ข้าวราสเบอร์รี่แล้วมีข้าวเหนียวเนาะค่ะ กินก่อนเด้อค่อยเว้าเด้อ กินจั่งซี้เลยค่ะ คือเมี่ยงเลยห่อไปเลย น้ำพริกหมูเด้ ชิมน้ำพริกหมูเด้ น้ำพริกหมูก็แซ่บแซ่บค่ะ มีไข่ต้มเนาะมันหลายอย่างก็เลยบ่ต้มไข่ค่ะ เพราะว่าต้มกินมื้อเช้านี้แหละ ผักชี ปลูกกินเองไปเรื่อยๆหน้าร้อนน่ะบ่ได้ซื้อผักดอกค่ะ เอากินให้เบิ่งเท่านี้ล่ะค่ะทุกคน